ครับ สวัสดีครับ จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ ขอต้อนรับลูกค้าท่านนี้เลยนะครับ นะฮะที่นำรถโตโยต้าตัว Land Cruiser Prado คันนี้นะครับ ได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งนะครับ จอปฏิบัติการ Android นะครับไม่ว่าจะเป็นจอหน้าและจอหัวหมอนนะครับ ในการเล่นจอปฏิบัติการ Android ตรงนี้นะครับ ผมขอบอกเลยว่าง่ายนิดเดียวนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ได้ทำการติดตั้งนะครับ เป็นจอตรงรุ่นนะครับ ยังไงผมต้องขอขอบคุณลูกค้านี้นะฮะที่นำรถนำเข้านะครับแหมมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับทำการติดตั้งจอปฏิบัติการ Android นี่ครับเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ผมขอบอกเลยว่าตรงนี้นะฮะแรม4 ROM 64 นะครับ ระบบการ touch screen นะครับของเขาไหลลื่นมากทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแอปต่างๆ ผมบอกเลยว่าชัดเจนไวติดไม้ติดมือกันเลยนะฮะตามมาชมของผมเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนสมาชิกครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ ได้ทำการติดตั้งจอปฏิบัติการ Android นะครับ เป็นหน้าจอ IPS นะครับผมเห็นไหมครับ จอกว้างนะฮะมีขนาด 10.25 นิ้วนะครับ สวยทีเดียวนะครับ ผมบอกจอตรงรุ่นนะครับในการมองนะครับ อะไรมันจะสะดวกสบายขนาดนี้นะครับ ผมว่านะฮะเพื่อนสมาชิกนะครับในรถโตโยต้านะครับ เจ้าตัว Land Cruiser Prado นี้นะครับ เหมาะสมจริงๆนะฮะกับการติดตั้งจอปฏิบัติการ Android มาเรามาดูการเล่นแอปต่างๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อสมาชิกที่ดูผมรีวิวอยู่นะครับอันดับแรกนะครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแอปของเขาต่างๆนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนสมาชิกจะเห็นดีๆนะครับมองดีๆนะครับ เหมือนสมาร์ทโฟนของเรานี่เลยนะครับ เห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นดูทีวีออนไลน์นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ การนำสัญญาณจากสมาร์ทโฟนนะครับ เรามีโคมนะครับ มีการตั้งค่าต่างๆ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัววิทยุนะครับนะครับ นี่นะครับผม เรามี YouTube นะครับ ให้ดูความบันเทิงนะครับผม Play Store ไว้โหลดแอปต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ารองรับทีเดียวนะครับ แรม4 ROM 64 ไม่ต้องกลัวกับการโหลดแอปต่างๆนะครับแหมผมบอกเลยว่าหน้าจอดีคาให้มาเต็มๆนะครับ ยังไงนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดถึงเจ้าตัว Google นะฮะ ในการค้นหา Google นะครับ เราก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นแมปแผนที่มาเข้ามาดูกันเลยนะครับ นะฮะเพื่อนสมาชิกครับ เดี๋ยวนี้นะฮะถนนในบ้านเรานะครับ จะมีการตัดถนนนะครับ ทะลุซอยนู้นออกซอยนี้นะครับ บางครั้งเราไม่รู้ไงครับ ตามต่างจังหวัดแต่เราใช้ Google Map นะครับ สามารถถึงจุดหมายโดยเราไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับนะครับ เราสามารถนี่แหละครับ กดเข้าไปนะครับ ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ภาษาไทยนะครับ เพื่อสมาชิกครับ ถ้าไม่ต้องการพิมพ์นะครับ สามารถมีสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็สามารถ ใช้สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ผมลองมาดูกันนะครับ เซ็นทรัลเวสเกต เห็นไหมครับ ผมบอกเซ็นทรัลเวสเกตนะครับนี่นะครับแหมอะไรจะไวขนาดนี้นะครับผมแล้วก็เดินทางเลยนะครับตรงนี้เพื่อนสมาชิกเคลียร์นะครับผมขออนุญาตผ่านเลยนะครับ ผ่านกันเลยตรงนี้อ่ะแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงนะครับนี่ความบันเทิง นะครับช่องทาง YouTube นะครับ นี่ดูดิครับโอ้โห ทำไมมันลื่นอะไรอย่างนี้นี่ครับเห็นไหมครับเวลามองนี่หน้าจอผมบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับที่นั่งมากับรถคันนี้นะครับหรือว่ารถรุ่นอื่นนะครับค่ายไหนปีไหนแต่การติดตั้งครับผมขอบอกเลยว่าแหมอยู่ที่การติดตั้งด้วยนะครับและเป็นจอตรงรุ่นซะด้วยนะครับดีคาจัดมาเต็มๆแอปต่างๆนะครับตอบรับนะฮะอ่ะเราลองมาดูกันผมขออนุญาตเปิดนะครับ อันนี้แล้วกันอันนี้นี่ เห็นไหมครับ
พี่พิเชษครับช่วยฟังเสียงนะครับมีคนห่วงใยฮะ
สามารถนี่ฮะ
ลุงตู่ห่วงใยนะจ๊ะ
ปรับเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ
นะจ๊ะนี่
นะฮะ ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับ
ลุงตู่ห่วงใยนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะ
เพื่อนสมาชิกครับผมขอบอกเลยนะฮะหลังจากเราที่เราติดตั้งนะครับจอปฏิบัติการ Android หรือว่าจอตรงรุ่นนะครับผมให้กับรถ Toyota นะครับเจ้าตัว Land Cruiser นะครับผม Prado คันนี้นะครับเราสามารถ control นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับเสียงพวงมาลัยนะครับทุกอย่างที่ dealer ให้มานะครับเราสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมนะครับ นะฮะ นี่นะครับกดนะกดเปลี่ยนนะครับกดค้างไว้นะครับเปลี่ยนปุ๊บเห็นนะสวิตช์เปลี่ยนทันทีนะครับ หน้าจอตรงนี้สวยทีเดียว นะครับ นี่เพื่อนสมาชิกเรามาดูกันนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะฮะผมเปิดเสียง เมื่อสักครู่นี้นะฮะเรา เดินทางโดย Google Map แล้วเราให้ความบันเทิงใช่ไหมฮะอย่างนี้นะครับเรามาดูควบคู่กันเลยนะครับกดปุ๊บ ดูดีนะครับ ผมต้องการดู YouTube ด้วยปุ๊บเข้ามานะครับGoogle Map เดินทางไป นะครับเห็นไหมฮะ แหมนะครับตอบโจทย์ทีเดียวนะครับ ครับกับจอปฏิบัติการ Android นะฮะเป็นจอตรงรุ่นนะครับสวยทีเดียวเราเดินทางปกตินะครับฟังเพลงต่อเนื่องทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราแอบมาดูกันดีกว่า นี่เข้าเกียร์ถอยนะครับทุกอย่างนะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับมีเส้น guideline นะครับบอกระยะทางเพื่อความปลอดภัยนะครับ เข้ามาปุ๊บ เห็นไหมครับ เป็นนะครับเป็น Google Map อะไรจะสวยขนาดนี้แล้วกด back กลับ ครับ YouTube ก็ยังเล่นอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับแหมผมไม่อยากจะเต้นจริงๆเลยนะ โอเคเพื่อนสมาชิกตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งนะฮะจอปฏิบัติการ Android นะครับผมนะฮะที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับเป็นจอปฏิบัติการ Android 100% ทีเดียวครับของยี่ห้อดีคานะครับแรม4 ROM 4ความเสถียรของเขานะฮะเมื่อช่วงที่แล้วผมได้พาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับความลงตัวนะครับในรถ Toyota Land Cruiser Prado คันนี้นะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ยังไม่จบนะครับที่ผมกำลังมารีวิวตรงนี้นะครับเป็นจอหลังนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งนะครับจอปฏิบัติการ Android นะครับหรือเป็นจอหัวหมอนนะครับแหมตรงนี้ผมขอบอกเลยครับเหมาะสำหรับผู้บริหารทีเดียวนะครับในการเล่นแอปต่างๆนะครับไม่แตกต่างกันอะไรกับจอหน้านะครับเรามีสมาร์ทโฟนนะครับแหมเหมือนอยู่ในมือเนี่ยแหละนะครับแต่ตรงนี้เป็นจอใหญ่นะครับเราสามารถนะครับท่องเที่ยวทั่วโลกได้เลยนะครับ ผมได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราไปดูหน้าแอปต่างๆนะครับตรงนี้แหละครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นมี Netflix นะครับเราสามารถโหลดแอปต่างๆเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับมี Chrome นะครับ และนะความบันเทิงนะครับผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับผู้บริหารก็ต้อง ดู YouTube นะครับเห็นนะครับทัศนวิสัยนะฮะในการนั่งในการมองนะครับจอตรงนี้สวยมากทีเดียวนะครับ นะฮะเป็นหน้าจอผมบอกเลยว่าหน้าจออิสระนะครับจอหน้าเล่นนะครับจอหลังเล่นแยกกันได้เลยนะครับ นะฮะสวยมากนะครับ ผมขออนุญาตเปิดนะครับเปิดดูให้เพื่อนสมาชิกเห็นนิดนึงนะฮะ ตรงนี้แล้วกันครับ นะฮะในการ connect แอปนะ ครับ นะฮะ แล้วกดกลับนะฮะ แตะปุ๊บ นะฮะปิดปุ๊บ นะครับ นะครับผมเพื่อนสมาชิกครับสำหรับรถโตโยต้านะครับเจ้าตัว Land Cruiser Prado คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับสนใจนะครับงานติดตั้งดีๆเหมือนรถนำเข้าคันนี้นะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์จะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้กับท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ